ผมอดิศักดิ์ ว่องกุศลกิจนะครับ เป็น CEO ของบริษัท Palm Spring Place นะครับ Palm Spring เราก่อตั้งเมื่อปี 1989 นะครับ ปัจจุบันก็อายุประมาณ 34 ปีแล้วนะครับ คือเราทำมาหลายโครงการนะครับ มีหลาย segment นะครับ ก็มีตั้งแต่ segment บนนะครับ เราก็จะมี Palm Spring Privato Palm Spring Place นะครับ แล้วก็ Palm Spring นิมาน คอนโดนะครับ ส่วนระดับ ลงมาก็จะมี The Urbana ตอนนี้เราทำ The Urbana 1-6 นะครับ และปัจจุบันก็จะมีโครงการ Palm Ville นะครับ โครงการนี้นะครับ โครงการ Palm Ville นี้เราก็สร้างเพื่อตอบสนองคน Gen Y นะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีความรวดเร็ว เป็นคนชอบความทันสมัย ชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนการใช้งานในบ้าน สามารถได้หลากหลายนะครับ สามารถทำเป็นห้องสตูดิโอส่วนตัว หรือจะเป็นที่ไลฟ์ขายของ หรือจะเป็นต่ออนาคตเป็นห้องประชุม หรือจะเป็นฟิตเนสก็ได้นะครับ ก็สถาบัน FIABCI ออกเสียง FIABCI นะครับ ก็เป็นสถาบันที่ ตั้งอยู่ในกรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับ ปัจจุบันก็ 83 ปีแล้วนะครับ ก็จะมีสมาชิกที่เป็นสมาคมอสังหาอยู่ ประมาณ 120 แห่งทั่วโลกนะครับ เขาจะมีการจัดระดับของโครงการที่มีคุณภาพนะครับ ที่เขาจะให้รางวัลนะครับ สิ่งที่เขา เป็นปัจจัยที่เขาพิจารณาก็คือว่า จะมีในเรื่องของ สถาปัตยกรรม การออกแบบนะครับ การก่อสร้าง financial marketing แล้วก็ การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและก็ ผลประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมภายนอกรอบๆโครงการนะครับ ก็เป็น โครงการอสังหา ดีเด่นประเภทแนวราบนะครับ ก็สิ่งที่ ทำให้โครงการ Palm Ville ได้รับรางวัลนี้นะครับ ปัจจัยสำคัญก็น่าจะเกิดจาก การดีไซน์และการจัดวางฟังก์ชันบ้าน ที่ตรงใจกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะครับ ทำให้ใครที่ได้แวะเข้ามาในโครงการนี้เกิดความรู้สึกว่า เป็นโครงการที่น่าอยู่อาศัยนะครับ ครับก็เราภูมิใจมากนะครับที่เราสามารถส่งมอบจาก generation สู่ generation นะครับจากพ่อสู่ลูกจากลูกสู่หลานนะครับมาเป็นครอบครัวปาล์มสปริงของเรานะครับทำให้มีแรงบันดาลใจในการพัฒนา Product ของเรานะครับ ในเรื่องของการดีไซน์เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับทำให้ลูกค้าที่อยู่ในทำเลนั้น มีความสะดวกสบายและมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ปาล์มสปริงจะมอบให้ทุกคน นะครับ